สวัสดีครับผม วันนี้มีอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมรถยนต์นะ Toyota Vios ปีศูนย์แปดนะคันนี้เจอการเครื่องยนต์สั่นครับ สั่น แบบขับไม่ได้นะ เอฟ ซี นำมาตรวจสอบนะครับ ไปดูกันนะว่าคันนี้เราจะเจออะไรไปตรวจสอบพร้อมกันเลยครับ อ่ะคันนี้เบื้องต้น เราจะสตาร์ทเครื่องชมกันก่อนนะครับ สตาร์ท อ่า สังเกตนะครับ เสียงเครื่องเงียบ นิ่งนะครับ แต่ ได้ยินเสียงสะดุดสั่น ดึบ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 นะได้ยินไหมดึบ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 ไม่เห็นภาพไหมเดี๋ยวเราจะ เอออันนี้ เราเปิดแอร์เนี่ย เนี่ยเราเปิดแอร์อยู่นะครับ อ่าตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่เครื่องยนต์ จะสั่นมากนะครับ ลองปิดแอร์ครับผม ให้ทีมงานเข้าไปปิดแอร์นะครับ เอ ฮะอันนี้ ถามทีมงานนะหน้าปัดมีไฟโชว์ไหมนะครับทีมงานบอกไม่มีนะไปดูกันครับ ไปดูกันเลย มีไหม นะครับ นู่นนะหน้าปัดอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ฮะ หน้าปัดไม่มีไฟอะไรโชว์นะ เครื่องยนต์สั่นนะสั่นทั้งคันเลยคันนี้ นี่เดี๋ยวทีมงานเอาน้ำใส่ขวดมาให้ดูอีกนะจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับลองเปิดแอร์ดูครับ เราทำเพื่อให้เห็นภาพนะครับ นี่เปิดแอร์นะโอ้ยขวดล้มไปเลยนะครับ โอเคชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราทำการตรวจสอบไปด้วยกันนะครับ ดับเครื่องเลยครับผม อ่ะต่อไปเราก็จะเปิด ฝาครอบ เครื่องยนต์ออกมานะครับ รุ่นนี้ก็มีน็อตสี่ตัวนะครับ น็อตเบอร์สิบสี่ตัว เปิดฝา ยกขึ้นมาเลย อ่าเบื้องต้นเราจะไปเช็ค เอ้า แจ็คพอตครับแจ็คพอต ไม่ต้องเช็คอะไรแล้วครับเจอแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ไงถอดออกมาโดนไปสอง ชุดเลยนะครับ นี่ชัดเจนเลยนะ อันนี้ นะเป็นสาเหตุที่เครื่องยนต์เดินไม่สะดวกเดินสั่นเดินสะดุดนะครับ สรุปเกิดจากน้องหนูนะฮะทำการกัดสายไฟนะ สายไฟตัวนี้สำคัญนะเป็นกาวกับไฟนะถ้ามาชนกันนะครับอาจทำให้เครื่องยนต์ดับหรือว่าเข้าถึงกล่องได้เลยนะ ถ้าช็อตขึ้นมาอาจจะทำให้กล่องตัดกล่อง ไม่ทำงานนะครับเครื่องยนต์อาจจะดับไปเลยนะครับ ทีนี้เราเจอสาเหตุแล้วเราจะสั่งอะไรนะครับ มาเปลี่ยนและทำการแก้ไขนะแล้วมาดูกันว่าเครื่องยนต์ที่สั่น จะติดขึ้นมาเหมือนเดิมและนิ่งเหมือนเดิมไหมนะจัดการนะครับ
เราครับ
สั่งปลั๊กไฟมาสี่ชุดนะครับ หนึ่งสองสามสี่อ่าเราจะเปลี่ยนให้หมดเลยตรงนี้นะหนึ่งสองสามสี่นะวิธีการต่อสายไฟก็คือ ตัดแล้วก็พันนะ ห้ามบัดกรีนะ ห้ามบัดกรีเด็ดขาดสายไฟนะครับผม ตัดหรือย้ำนะตัดหรือย้ำสายไฟนะวิธีย้ำก็ได้ก็จะทนกว่านะแล้วก็ก็ ต่อกลับเข้าไปนะครับ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นิ่งกิ๊บ